เครื่องเป็น refurb นะครับจะเห็นรอยสติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับร้านนัทโมบายครับวันนี้ก็มีเครื่องเป็น iPhone XR นะครับผมอาการก็คือนะครับใส่ซิมแล้วสัญญาณไม่มานะครับ เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่าทำตกมานะครับ หลังจากนั้นสัญญาณก็ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวทำการซ่อมนะครับเป็นไงไปดูครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการซ่อม ไอ ซี ตัวนี้นะครับตามในรูปเลยนะครับผม iPhone XR นะครับก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการใส่ซิมนะครับเข้าไปนะครับผมดูครับสัญญาณข้างบนนะครับซิมแล้ว กำลังค้นหาเลย นะครับ นี่ครับสัญญาณมาเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คเงินดูได้นะครับ